นึ่งพร้อมกันเลยค่ะ ก็จะมีข้าวต้ม มีข้าวเหนียว มีข้าวแข็ง มาดัดแปลงให้นิ่ม แล้วก็มีหมูสับไข่เค็ม แล้วก็ซ้อนขึ้นไปเป็นไข่ตุ๋น เราก็จะทำให้ดู3แบบเลยนะคะ การหุงข้าวใช้เตาแก๊ส ทำให้ดู3แบบเลยนะคะ ถ้าข้าวสารท่านได้รับเป็นข้าวแข็ง เราก็แก้ไขได้ จะทำแบบไม่ต้องเช็ดน้ำ หุงด้วยเตาแก๊ส แล้วก็แบบเช็ดน้ำ ไว้มีน้ำข้าวกินได้ด้วยนะคะ ล้างจนน้ำใสอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราหุงข้าวเนาะ เราก็จะใส่ข้าวใส่น้ำประมาณนี้เนาะ ถ้าเราเสียบไฟฟ้าเราก็จะใส่น้ำประมาณนี้ ให้ใส่น้ำเพิ่มไปอีกประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการเปิดคนเนาะ หุงข้าวเวลาเราเปิดคนเนี่ย เขาจะมีไอน้ำระเหยออกมา จะแห้งก่อนที่จะสุกข้าวจะแข็งนะคะ ตั้งไฟกลาง ตั้งไฟกลางนะคะ ปิดฝารอเดือด ต้องเฝ้าหม้อข้าวนะคะ หุงข้าวด้วยเตาแก๊สเราต้องเฝ้าข้าวเนาะ พอตั้งไปสักครู่ข้าวก่อนจะเดือดนะคะ ก่อนจะเดือด ให้คนก่อน ก่อนข้าวจะเดือดคนก่อนครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้ติดก้นหม้อ คนแล้วก็ปิดฝา จังหวะนี้นะคะ ฟองขึ้นท่วมหม้อเราละ แสดงว่าใกล้ดี คนแล้วลดไฟลงค่ะ คนแล้วลดไฟลงนะคะ ใช้ไฟให้อ่อนลงกว่านี้อีกหน่อย ไฟแรงก่อน ต้มได้ไฟแรงได้สักพักหนึ่ง ฟองเลือดเริ่มขึ้นเต็มหม้อเราละ แสดงว่าข้าวเราใกล้จะดีละ ลดไฟลงใช้ไฟกลางๆ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวข้าวเราสุกได้ที่ เราก็จะดงข้าวใช้ไฟอ่อน 3 ระดับนะคะ อันดับแรกใช้ไฟแรงเลยค่ะ นี่ข้าวเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มจะดีแล้วนะคะ เป็นท้องปลาซิวนิดๆเนาะ ข้างในนี่จะเป็นไตขาวๆ เป็นท้องปลาซิวนิดๆ ตอนนี้ลดไฟลงให้อ่อนสุดใช้วิธีดงนะคะ เริ่มแห้งแล้วนะคะ ดังคลุกคลิกคลุกคลิกละ เริ่มแห้ง 10 นาทีผ่านไปลองดูค่ะ ข้าวเราก็จะสุกทุกเม็ด ทานได้เลย นี่คือแบบไม่เช็ดน้ำ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแบบรินน้ำข้าวนะ อันนี้เราจะหุงแบบรินเอาน้ำข้าวไว้กินได้ด้วยเนาะ ใส่น้ำแล้วก็ขึ้นตั้งใส่น้ำเยอะๆหน่อยค่ะขึ้นตั้งได้เลย อันนี้ไม่ต้องคนบ่อย ปล่อยให้เขาเดือด เดือดแล้วคนนะคะเดือดแล้วคน ลดไฟลงให้อ่อนหน่อย ให้ฟองฟูๆนี้เขาหายไป ต้มไว้แบบนี้ค่ะ พอเดือดมาได้สักครู่เราก็ตักข้าวขึ้นมาดูก่อนนะคะ แบบนี้ยังไม่ได้ค่ะข้าวยังมีท้องปลาซิวอยู่แบบนี้ใช้ไม่ได้ต้มต่อ โอเคค่ะแบบนี้สุกทั่วกันแล้วเนาะ แบบนี้ท้องปลาซิวในเม็ดข้าวเราไม่ค่อยมีแล้วยกขึ้นมาแล้วรินน้ำเลยค่ะ น้ำข้าวเก็บไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งทิ้งนะเดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่งให้ดูนะคะจะทำไข่ตุ๋นให้เลยนะ เราก็จะใช้น้ำข้าวนี้ไปทำไข่ตุ๋นนะคะ ยังมีอีกชุดหนึ่งข้าวที่ว่าสมมุติว่าเราได้ข้าวสารแข็ง เราจะหุงยังไงให้ข้าวสารเรานิ่ม จะได้แบบนี้นะจะได้แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้แล้วเราก็ดง ปิดฝาแล้วดงไฟอ่อนๆค่ะ ดงสัก7 นาที10 นาทีประมาณนี้ค่ะ ครบเวลาแล้วเราดูนะคะ พอดงได้ สักพักผ่านไปเราก็ดูซิข้าวเราดีหรือยัง แห้งดีแล้วค่ะสุกแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะได้ข้าวละ สุกแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะ พาทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในกรณีที่เราได้ข้าวสารแข็งเนาะ เราก็จะใช้เป็นไหซึ้งแบบนี้แล้วก็ทำกับข้าวไปเลย ตั้งน้ำไว้ก่อนเลยค่ะ เป็นข้าวเสาให้ เราได้ข้าวเสาให้ที่แข็งมาก อันนี้คือข้าวเสาให้ที่แข็งมากๆนะคะ นี่คือข้าวเจ้าเสาให้ ทีนี้เราจะหุงให้นิ่ม ก็เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปค่ะ ข้าวเสาให้2ช้อน ต่อข้าวเหนียว ช้อนครึ่ง ล้างให้สะอาด 3-4 ครั้งนะ เพราะว่าข้าวเสาให้เขาจะมีกลิ่นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะล้างทีเดียวเนาะ ใส่เยอะหน่อยเนาะ เราจะทำเป็นข้าวต้มให้ดูนะ เป็นข้าวต้มก็แค่อีก1ช้อน กับข้าวเหนียวอีกนิดนึง นี่เก่ามากแล้วจนเป็นมอดละพอล้างสะอาดดีแล้วนะคะ บ้านไหนที่มีลูกเล็กๆ หรือว่ามีผู้ชรา มีแม่แก่ๆนะคะ ตักออกมา1ช้อนใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มเลย ส่วนไอ้ที่ข้าวเราหุง ในนี้มีข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็เป็นข้าวเสาให้ที่ข้าวแข็งเนาะ เราต้องปรับให้นิ่ม แล้วก็ใส่ข้าวเหมือนที่เราหุงอะค่ะ แล้วก็กะน้ำให้เหมือนที่เราหุงอะต่อเลยนะคะ ทำไข่ตุ๋น ไข่2ฟอง ใส่ซอสปรุงรสนิดหน่อย ผงปรุงรส ตีให้เข้ากันแบบนี้แล้วใส่น้ำข้าวที่เรามีไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ น้ำข้าวเนี่ยอุ่นๆนะ อย่าใส่ตอนร้อนจัดนะคะ 1แก้วกาแฟเต็มๆเลย ใส่เลยค่ะ ได้อีกหน่อยด้วย ได้อีก คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าไฟฟ้าดับเราก็ไม่กลัวทำกับข้าวในครั้งเดียวหุงข้าวเลยก็ได้ มีคนแก่หรือมีทารกเล็กๆ มีลูกเล็กๆ ก็ทำเป็นข้าวต้มนะคะ ถ้ามีขัน ไม่มีขันจะใช้เป็นชามก็ได้ที่เขานึ่งได้นะคะ ชามอะไรก็ได้ที่เรานึ่งได้ ก็ได้แล้วไข่ตุ๋น เดี๋ยวจะพาทำอีกอันนึงนะคะ พอดีมีทำไข่เค็มไว้เนาะ นึ่งไปในหม้อหุงข้าวเลยจะได้สุกพร้อมกันเนาะ ยืมไปก่อน2ฟองนะคะ หมูบดหรือไก่บดที่เราชอบ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ ไข่เค็ม หมูสับไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มนี่เพิ่งได้15วันหรือ16วันเองนะ ทำวันที่14อะค่ะ ปรุงได้แล้วเราเทใส่ลงไปในขันข้าวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งพร้อมกันให้เขาสุก มีพื้นที่ว่างเนาะ มีพื้นที่ว่าง เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกอันนึงนะคะ มีพื้นที่ว่างพอจะตั้งได้เนาะ แล้วก็ใส่หุงข้าวเหนียวเลยค่ะ หุงข้าวเหนียว เสร็จแล้วข้าวเหนียวนี่เวลาเราใส่น้ำอย่าเยอะค่ะ ให้ลดลงไปกว่าข้าวเจ้านิดหน่อย ในนี้ก็จะมีข้าวเหนียว ข้าวแข็ง ข้าวสารแข็งที่เราจะนึ่งเป็นข้าวนิ่มนะคะ ข้าวต้ม หมูสับไข่เค็ม และไข่ตุ๋น เสร็จในครั้งเดียวเลยค่ะ นึ่งพร้อมกันเลยค่ะ ก็จะมีข้าวต้ม มีข้าวเหนียว มีข้าวแข็ง มาดัดแปลงให้นิ่ม แล้วก็มีหมูสับไข่เค็ม แล้วก็ซ้อนขึ้นไปเป็นไข่ตุ๋น สถานที่ไม่ค่อยพร้อมนะคะ ยกไปยกมา ซ้อนขึ้นเลย ตรงนี้เป็นไข่ตุ๋น ฝาปิดนึ่งเขาไว้แล้วก็สุกพร้อมกันนะคะ ครึ่งชั่วโมง ใส่น้ำข้าวนี่นะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงเลี้ยงลูกได้เลย สมัยหนึ่งเราก็เคยเลี้ยงลูกด้วยน้ำข้าวเหมือนกัน ใส่เกลือป่นลงไปสักนิดแค่ให้เขาออกรสชาติมันๆ ปลายช้อนนะคะ อร่อยค่ะ มันๆ หอมๆ มาจิ้มฟันจิ้มดู เราขอส่งกำลังใจถึงภาคใต้ทุกท่านนะคะ ขอให้พ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปในเร็ววันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ